ซึ่งจริงๆแล้วคนไทยรู้จัก Fatboy Slim ก่อนที่จะเป็น Fatboy Slim ถูกไหมฮะ ไอ้นี่ไงอาลิงยิงยิงยิงอาลิงยิงยิงไอ้เหี้ยดัง RCA นี่เปิดกระจายอาลิงยิงยิงยิงเนี่ยเจ้าของผลงานเพลงก็ทำการฟ้องร้องค่าลิขสิทธิ์ทำให้ตัว Fatboy ก็แทบจะล้มละลาย ดังได้ยังไง สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Dig Head นะครับ แล้วก็ต้อนรับ Digger ทุกๆท่านด้วยนะครับ ผม Special K รับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ชมได้ไปท่องโลกแห่งเสียงดนตรีด้วยกันในทุกๆ EP แบบนี้แหละครับสำหรับ EP นี้เราจะนำเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่เขาเป็น คนที่หลงไหลในเสียงเพลงตั้งแต่ยังเล็กแล้วก็อยู่กับมันมาโดยตลอดนะครับจนในที่สุดเขาได้เติบโตบนเส้นทางนี้เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกนะครับเป็นทั้งนักดนตรีเป็นทั้งมือกลองมือเบสเป็นทั้งดีเจเป็นทั้ง record producer เป็น remixer มีชื่อเสียงมากมายนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามชีวิตของ Norman Cook หรือว่า Fatboy Slim กันครับ
Right here, right now, right here, right now, right here, right now, right here, right now.
Fatboy Slim นะครับทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ชื่อในสูติบัตรชื่อในวันที่เขากำเนิดนั่นก็คือเด็กชายเควนตินลีโอคุกนั่นเองนะครับเขาเกิดที่เมืองเคนต์ประเทศอังกฤษนะครับในครอบครัวของพ่อแม่ที่เคร่งครัดในศาสนานะครับเป็นศาสนาคริสต์นิกายคอสมันนะครับเป็นนิกายเล็กๆนะครับแล้วก็เป็นลูกชายคนที่3ในวัยเด็กเขาเติบโตที่เมืองเคนต์ก็จริงแต่ว่าก็ได้ไปร่ำเรียนในเมืองเซเร่ประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับพออายุได้14นะครับโลกของเด็กชายคุกก็ได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงจากอัลบั้มของวงพังที่มีชื่อว่า The Damned ซึ่งอัลบั้มชุดนี้พี่ชายของเขาได้แนะนำให้น้องชายสัมผัสกับความเป็นดนตรีพังที่มันมีความเกรี้ยวกราดแล้วก็เป็นที่นิยมใน ยุคนั้นนั่นคือก้าวแรกของการเปิดโลกแห่งเสียงเพลงให้กับ norman cook จนในที่สุดเขาได้ เข้าไปศึกษาเข้าไปหางานฟังไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีแบบ Heavy Metal เป็นวงฮิปฮอปอิเล็กทรอนิกส์นะครับนี่คือจุดกำเนิดเริ่มต้นของเด็กชายเควนตินลีโอคุกหรือว่า norman cook นั่นเองนะครับในปี 1981 นะฮะ norman cook อายุได้ 18 ปีนะครับ เขาได้ ไปศึกษาต่อที่เมืองไบรตันประเทศอังกฤษนะครับ ใน วิทยาลัยอาชีวศึกษา จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Brighton Polytechnic นะครับ แล้วก็ได้ร่ำเรียนใน ก็น่าจะเป็นคลาสเดียวกับเพื่อนซี้อีกคนหนึ่ง ซึ่งตอนหลังก็ได้มาอยู่เป็นสมาชิกวงเดียวกัน นั่นก็คือพอลฮีตันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะพูดกันว่ามันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงกับพอลฮีตันนะครับ ในขณะที่ norman cook นะครับศึกษาอยู่ที่ไบรตันโพลิเทคนิคนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่เขาทำเป็นประจำก็คือการได้ไป hang out อยู่ในคลับของนักศึกษานะครับ โดยเฉพาะ คลับที่มีชื่อว่า The Basement แล้วก็ Brighton Belle นะครับสองที่นี้เป็นที่ที่รวม เราเด็กวัยรุ่นนักศึกษาไป hang out กันไปพูดคุยไป ปาร์ตี้กันนะครับ และ สถานที่นั้นเป็นที่ที่ norman cook ได้เริ่มต้นการเป็นดีเจนะครับได้ฝึกฝนวิชาต่างๆ ก็จากสถานที่เหล่านี้นะฮะ ถัดมาในปี 1985 พอลฮีตันนะครับได้ฟอร์มวงดนตรีที่มีชื่อว่า The Housemartins นะครับ The Housemartins เป็นวงดนตรีพ็อปนะครับ เป็น British Pop นะครับ แล้วก็ในขณะที่วงกำลังออกทัวร์ในช่วง Christmas Eve ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นมานะครับมือเบสประจำวงก็ได้ขอแยกตัวออกไปนะครับจากวงทำให้ในพอลฮีตันนี้ก็ได้ไปคุยกับเพื่อนนะครับก็คือ norman cook นั่นเองบอกว่า อยากที่จะให้เข้ามาแทนตำแหน่งมือเบส นั่นก็เป็นที่มาที่ไปของ norman cook นะครับมาฟอร์มวงกับพอลฮีตันในชื่อ Housemartins นั่นเองนะครับในปี 1986 นะครับต้นปีนะครับ The Housemartins ออกซิงเกิลที่ทำให้วงดนตรีวงนี้มีชื่อเสียงกระจรกระจายไปทั่วโลก และก็ซิงเกิลเพลงนั้นได้ขึ้นถึงอันดับ 1 UK Chart ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเพลงใหม่แต่ประการใดนะครับ เพราะว่า The Housemartins ได้นำเอาบทเพลงในปี 1985 ก่อนหน้านี้ 1 ปีของวงดนตรี Soul R&B วงดนตรีที่มีชื่อว่า The Isley Brothers นั่นเองนะครับ กับอัลบั้มที่มีชื่อว่า The Caravan of Love ในปี 1985 The Housemartins นำ Title Track จาก Isley Jasper Isley มา cover ใหม่ แล้วก็นำซิงเกิลนี้ทะยานขึ้นถึงอันดับหนึ่งของ UK Chart นั่นเองนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เขาเรียกว่าจังหวะมันลงตัวพอดีทำให้ norman cook ได้ก้าวแล้วก็พัฒนาในสายของดนตรีไปอย่างรวดเร็วก็ด้วยวง The Housemartins นั่นเองนะครับ จนกระทั่งถึงปี 1988 นะฮะ The Housemartins ประกาศแยกวง ถึงแม้ว่า The Housemartins จะ disband หรือว่า แยกย้ายกันไป แต่ด้วยความที่ว่าตัวสัญญายังมีการเซ็นกันอยู่นะครับ สัญญายังไม่หมด เพราะฉะนั้นสมาชิกแต่ละคนก็ต้องไปทำผลงาน เพื่อที่จะมา ให้ครบสัญญาที่จะออกอัลบั้มกับ Gold Disc นั่นเป็นที่มาที่ไปของ Paul Heaton แยกตัวออกไปทำวงดนตรีอีกหนึ่งวง ซึ่งเป็นวงดนตรีที่มีความลุ่มลึกทางด้านเนื้อหาแล้วก็ดนตรีที่ละเมียดละไมสวยงามมากอีกหนึ่งวง นั่นคือวงที่มีชื่อว่า The Beautiful South นะครับ ส่วนเจ้าตัว Norman Cook นี่ก็ไปทำอีกวงหนึ่งวงดนตรีออกกับค่ายที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น sub นะเป็นค่าย sub ของ Gold Disc นั่นคือ Go Beat ซึ่งวงที่ Norman Cook ทำใหม่ก็มีชื่อวงว่า Beat International นั่นเองนะครับ ซึ่ง ถามว่าชื่อวงมันเท่ไหมมันไม่เท่นะ <laughs> Beat International โอเค ไม่เป็นไร ก็ถือว่าคงเท่ตอนนั้นนะ ผมได้อัลบั้มชุดนี้ Beat International จริงๆ นี่เป็นซองในนะ ซองนอกไม่มี เพราะว่าผมได้จากการเซลล์อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ผมก็เคยเห็นแล้วแหละว่ามันมีอัลบั้มชุดที่มีปกด้วย แต่ก็ ผมรู้สึกว่า ในเมื่อมันจะมาแบบนี้ก็เป็นแบบนี้ นี่คือ สมาชิกของวง Beat International ขวามือสุดนี่คือ Norman Cook หน้าใสและอ่อนเลยนะฮะ The Beat International นะครับ ประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับ โดยเฉพาะการนำซิงเกิลที่มีชื่อว่า Just Be Good to Me นะครับ ขึ้นถึงอันดับ 1 UK Chart นะครับ แต่ซิงเกิลนี้ก็ถือได้ว่าเป็นซิงเกิลเจ้ากรรมนะครับทำให้ชีวิตของ Norman Cook วุ่นวาย เพราะว่าเจ้าซิงเกิล Just Be Good to Me เนี่ย ได้นำเอา ส่วนหนึ่งของเพลงจากวงดนตรีอีกวงหนึ่งไปใช้นะครับ นั่นก็คือวงดนตรีที่มีชื่อว่า The SOS Band นะครับ เป็นวงดนตรีฟังก์ดิสโก้ฟิวชั่นของประเทศอเมริกานะครับ จากอัลบั้มชุดนี้นะฮะ อัลบั้มนี่ฮะ ไม่ใช่ Led Zeppelin นะฮะ มันออกคล้ายๆกัน ซึ่งซิงเกิลนี้มีชื่อว่า Just Be Good to Me นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ในเมื่อซิงเกิลของ The Beat International ที่มีชื่อว่า Dub Be Good to Me ขึ้นถึงอันดับหนึ่ง นั่นก็เป็นที่ต้องมีการฟ้องร้อง ซึ่งเจ้าของผลงานเพลง The SOS Band ก็ ทำการฟ้องร้องค่าลิขสิทธิ์จาก Fatboy Slim ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์และก็เป็นคนทำเพลง โดยมีค่าปรับถึง 2 เท่านะครับทำให้ตัว Fatboy ก็แทบจะล้มละลาย ไปในทันทีเหมือนกัน ก็เขาบอกว่าเป็นทุกขลาภแล้วกันนะ ดังก็จริงแต่ว่าก็มาโดนเรื่องปัญหาลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนานา ก็ไม่เป็นไร นั่นก็ผ่านไปนั่นเป็นอีกช่วงหนึ่งของ Fatboy Slim นะครับ จนกระทั่งมาถึงในปี 1991 นะครับ The Beat International ออกอัลบั้มชุดที่ 2 ตามมาจากความสำเร็จของอัลบั้มชุดแรก แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จเท่าที่ควรทำให้โปรเจกต์นี้ได้พับตัวลงไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานนะครับ มาในปี 1994 นะครับ Norman Cook ได้จับมือร่วมงานกับ Ashley Slater นะครับ ซึ่งเป็นคนเป่าฮอนทำโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Freak Power ขึ้นมานะครับ โดยการออกซิงเกิลที่มีชื่อว่า Turn On Tune In Cop Out นั่นเองนะครับ ซึ่งซิงเกิลนี้เป็นอีกซิงเกิลหนึ่งที่โด่งดังจนกระทั่ง มีการซื้อลิขสิทธิ์นะครับไปเป็นเพลงประกอบโฆษณาของ Levi's ซึ่งแน่นอนครับการซื้อลิขสิทธิ์บทเพลงของ Freak Out เพลงนี้ทำให้ Fatboy Slim เขาเรียกว่าลืมตาอ้าปากได้จากการขายลิขสิทธิ์เพลงให้กับ Levi's ในเพลง Turn On Tune In Cop Out นั่นเองนะครับและหลังจากความสำเร็จของโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Freak Power แล้ว Fatboy Slim ก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่อง ในหลายๆชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็น Pizzaman หรือ Mighty Dub Katz นั่นเองนะครับและในปี 1995 นะครับซิงเกิลอันดับหนึ่งของ Mighty Dub Katz นะครับเขาเรียกว่าเขย่าฟลอร์ไปทั่วโลกไม่เว้นแม้กระทั่งแต่ประเทศไทยด้วยนะครับนั่นคือซิงเกิลในปี 1995 นะครับจาก The Mighty Dub Katz ที่มีชื่อว่า Magic Carpet Ride นั่นเองครับ ซึ่งจริงๆแล้วคนไทยรู้จัก Fatboy Slim ก่อนที่จะเป็น Fatboy Slim ถูกไหมฮะนะครับเอาละฮะในเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราไปกันที่ปี 1996 ฮะ 1996 เป็นปีที่มีความสำคัญกับ Norman Cook เพราะว่าเขาเริ่มใช้ชื่อ Fatboy Slim อย่างเป็นทางการครับ ประกาศให้ทั่วโลกรู้จากชื่อของดีเจที่มีชื่อว่า Fatboy Slim และการมาถึงของอัลบั้มเปิดตัว Fatboy Slim นั่นก็คืออัลบั้มที่มีชื่อว่า Better Living Through Chemistry ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงแสวงหาเป็นช่วงที่เขายังใช้ชีวิตเป็น party animal อย่างสุดเหวี่ยงจริงๆนะครับจนกระทั่งออกอัลบั้มชุดนี้สำเร็จในปี 1996 เองนะครับมาถึงในปี 1998 นะครับอัลบั้มที่เป็นอัลบั้มคลาสสิกตลอดกาลแล้วก็เป็นอัลบั้ม Masterpiece นะครับของ Fatboy Slim นั่นก็คืออัลบั้มที่มีชื่อว่า You've Come a Long Way Baby นั่นเองนะครับหรือเราอาจจะเรียกกันสั้นๆว่าอัลบั้มเด็กอ้วนนะครับเพราะว่าหน้าปกก็ นี่ฮะ You Come a Long Way Baby นะครับแน่นอนครับอัลบั้มชุดนี้บรรจุไปด้วยเพลงฮิตมากมายเหลือเกินโดยเฉพาะเพลงที่มีชื่อว่า Right Here Right Now นะครับแล้วก็ตามมาด้วย Praise You นะครับซึ่ง Right Here Right Now นี้ ขึ้น10อันดับ 2 ของ UK Single Chart นะครับอัลบั้มชุดนี้ก็ถูกโหวตโดยนิตยสาร Mix Mag นะครับซึ่งเป็นนิตยสารเกี่ยวกับวงการแรดวงดนตรีและดีเจนะครับให้เป็น1ใน10อัลบั้มเต้นรำที่ดีที่สุดตลอดกาลครับมาถึงในปี 2000 นะครับอีก 2 ปีต่อมานะครับ Fatboy Slim ย่ำความสำเร็จกับอีกหนึ่งอัลบั้มนั่นก็คือ Halfway Between the Gutter and the Star ซึ่งเป็นอัลบั้มที่ต้องบอกว่ามีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็บรรยากาศในเรื่องของดนตรีก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปในทางที่ลุ่มลึกขึ้นแล้วก็มีความเป็น โทนที่หม่นลงตั้งแต่ ซิงเกิลที่มีชื่อว่า Sunset จริงๆแล้วเป็นอัลบั้มเป็นซิงเกิลโปรดของผมนะเป็น บทเพลงเก่าของ The Doors นะครับ โดยการนำของจิม มอริสันที่มีชื่อว่า Bird of Prey นะครับ ซึ่ง Fatboy Slim ก็ นำ track นี้มา rearrange ใหม่นะครับ มีความเป็น Dark Techno นะครับ ให้บรรยากาศแบบเวิ้งว้าง ซึ่งเป็นบรรยากาศที่คนละเรื่องกับอัลบั้มชุดที่ 1 หรือชุดที่ 2 ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง track ที่ต้องบอกว่าเป็น track ที่จดจำที่สุดของอัลบั้มชุดนี้นั่นก็คือ track ที่มีชื่อว่า Weapon of Choice นะครับ ซึ่งตัวดนตรีตัว arrange ก็มีความโดดเด่น แต่อีกส่วนหนึ่งที่เสริมให้กับบทเพลงนี้เป็นที่จดจำของหลายๆคนไปได้ตลอดกาลนั่นก็คือการแสดงของ นักแสดงมากฝีมือ นั่นก็คือคริสโตเฟอร์ วอลกิ้งนั่นเองนะครับ เขาได้ทำการโชว์สเต็ปเต้นรำไว้ในบทเพลงที่มีชื่อว่า Weapon of Choice แล้วก็จนนำพาให้กับบทเพลงนี้ music วิดีโอเพลงนี้ขึ้นถึงอันดับหนึ่งของ MTV Music Award นะครับ และก็ได้โหวตให้เป็นหนึ่งใน music วิดีโอยอดเยี่ยมตลอดกาลครับ อีเวนต์หนึ่งที่เป็นที่จดจำแล้วก็เป็นที่กล่าวขานเป็นตำนานตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็คืออีเวนต์ในปี 2002 เองนะครับ นั่นก็คืออีเวนต์ที่มีชื่อว่า Big Beach Boutique 2 นะครับ Big Beach Boutique ชื่อนี้จริงๆแล้วเป็นชื่อบาร์มาก่อนนะครับ เขาตั้งบาร์นี้กับเพื่อนซี้อีกหนึ่งคนนะครับ ก็เป็นบาร์ที่มีดีเจเปิดเพลงเต้นรำในสไตล์ของ Fatboy Slim นั่นเองนะครับสองคนนี้คิดที่จะเปิดฟรีคอนเสิร์ตที่หาดไบรตัน ตอนแรกคิดกันว่าคงจะมีคนเข้าชมประมาณหลักหมื่นคน 5-6 หมื่นคนอะไรแบบนี้ แต่ที่ไหนได้นะครับทำไปทำมาแล้ว คอนเสิร์ตครั้งนั้นมีผู้ร่วมเข้าชมถึง 200,000 กว่าคนนะครับ และสิ่งที่ตามมาคือการที่เรามีคนทั้งได้รับอุบัติเหตุ แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาด้วยเช่นกันทำให้ Fatboy Slim นะครับถูกทางการประกาศระงับการแสดงของเขาในเมืองไบรตันเป็นเวลาถึง 5 ปีเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็ต้องถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นความที่เขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ dance scene ของทั่วโลก ให้เห็นว่าการที่คุณจะเต้นรำคุณไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในคลับ ไปอยู่ในสถานที่เล็กๆ คุณสามารถที่จะเต้นรำได้ทั่วไป ทุกที่ที่มีเสียงเพลง หลายๆ คนได้เห็นได้ชมคลิปวิดีโอ Big Beach Boutique ก็จะเห็นว่าทุกที่ที่เป็นบรรยากาศในวันนั้นนะฮะทุกคนมีความยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่บนชายหาด หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในเรือ หรือบางคนอยู่บนตึกบนอาคารอะไรเงี้ยก็ต่างคนต่าง enjoy กับสิ่งที่ Fatboy Slim ได้มอบความรื่นรม ในทางเสียงเพลงให้กับทุกๆคนในวันนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ น่าจะถูก record ไปเป็นตำนานไปแล้ว ในปี 2002 หลังจากที่เขาได้ออกอัลบั้มที่มีชื่อว่า Big Beach Boutique เป็นอัลบั้มแสดงสดนะครับ ที่เมืองไบรตันที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตำนานหน้าหนึ่งของ dance scene ของทั่วโลกนะครับ เขาก็ได้แวะมาเมืองไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มาเปิดคอนเสิร์ตในปี 2002 ซึ่งเป็นปีที่peak ที่สุดของ Fatboy Slim นะครับ ที่เมืองทองธานี ซึ่งก็มีผมอยู่ในงานนั้นด้วยนะครับ โดยที่สติสัมปชัญญะอาจจะหายไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็จำได้แค่ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ระบบเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่บรรยากาศในการที่เราสนุกสนานมันเต็มที่เหลือเกินนะครับ นั่นคือการมาถึงของ Fatboy Slim Live in Bangkok ในปี 2002 ที่ เมืองทองธานีนะครับ Fatboy Slim ห่างหายจากการออกสตูดิโออัลบั้มไปถึง 4 ปีนะครับ นับตั้งแต่อัลบั้มในปี 2000 ที่มีชื่อว่า Halfway Between the Gutter and the Star แล้ว ในปี 2004 นะครับ Fatboy Slim วางอัลบั้มที่มีชื่อว่า Palookaville ให้ทั่วโลกได้รู้จักครับ กับซิงเกิลที่มีชื่อว่า Slash dot dash ซึ่งเป็นซิงเกิลแรกนะครับ การกลับมาครั้งนี้ Fatboy Slim มีการ featuring นะครับกับศิลปินที่มีชื่อเสียงอยู่ในขณะนั้นหลายๆคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับ band leader จากวง Blur นั่นก็คือ Damon Albarn ใน track ที่มีชื่อว่า Put It Back Together นะครับ หรือจะเป็นการทำงานร่วมกับรุ่นใหญ่อย่าง Bootsy Collins นะครับ ใน track ที่มีชื่อว่า The Joker นั่นเองนะครับ ซึ่ง The Joker คือ Original Version ของ Steve Miller Band อีกด้วยนะครับ แล้วก็เราอาจจะคุ้นชินกับซิงเกิลแรกที่ถูกวางในอัลบั้มชุดนี้นั่นก็คือซิงเกิลที่มีชื่อว่า slash dot dash นั่นเองนะครับ ก็เป็นดนตรีแบบ Big Beat ในทางถนัดของ Fatboy Slim ก็แล้วกันนะครับ แต่ มาอีกฝั่งหนึ่งในทางของการวิจารณ์นะครับ การรีวิวอัลบั้มชุดนี้กลับกลายเป็นว่าได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นกลางๆนะครับ ไม่ดีแล้วก็ไม่แย่นะครับ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าในปี 2004 นั้น scene ดนตรีเต้นรำได้เปลี่ยนไปนะครับ กระแสดนตรีเต้นรำกระแสดนตรี big beat ที่ Fatboy Slim ได้เขาเรียกว่าวางรากฐานไว้ มันเปลี่ยนเทรนด์ของการฟังเพลงไป ในปีนั้นนะครับการมาถึงของดนตรีที่มีชื่อเรียกว่า Nu Metal นะครับทำให้กระแสดนตรี Dance Club Dance Scene ก็เป๋ไปพอสมควรเลยทีเดียวครับ จนกระทั่งมาถึงปี 2006 นะครับ เป็นปีที่ Fatboy Slim ค่อนข้างที่จะนิ่งในเรื่องของผลงานนะครับ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้ผ่านตารางการทัวร์อันฮาลือโหดมาแล้วทั่วโลกนะครับ อย่างที่บอกไปว่าถึงแม้ว่าจะหยุดพักงาน แต่ก็ยังไม่หยุดพักที่จะเรียกเงินทองจากเหล่าสาวกของ Fatboy Slim นะครับ เป็นอีกอันหนึ่งอัลบั้มที่ Fatboy Slim ออกมาในขณะนั้น ซึ่งเป็นอัลบั้มรวมฮิตนะครับ ง่ายๆ รวมฮิต แถมเพลงใหม่ 2 เพลง อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นอัลบั้มที่ปิด scene ดนตรี Big Beat ได้อย่างสวยสดงดงามทีเดียวนะครับพอหลังจากนั้น ก็เป็นเรื่องของบทบาทเพลงเต้นรำที่เปลี่ยนไปเป็นอีก gen หนึ่งเป็นอีก รูปแบบหนึ่ง ซึ่งเรารู้จักดนตรีเต้นรำแบบนี้ว่า Electronic Dance Music หรือเรียกย่อๆว่า EDM นั่นเองครับ
I get down.
การมาถึงของ EDM ไม่ได้ทำให้ Fatboy Slim แผ่วลงแต่ประการใดนะครับ มีหนำซ้ำ Fatboy Slim ยังฝากผลงานซิงเกิลที่โด่งดังไปทั่วโลกทำให้ทุกคนรู้ว่าไม่ว่ากระแสดนตรีใดๆจะมาจะไปแต่ Fatboy Slim คือ Masterpiece นั่นคือการมาถึงของซิงเกิลที่มีชื่อว่า Eat Sleep Rave Repeat นั่นเองครับ ซึ่งเป็นซิงเกิลที่ออกมาในปี 2015 นะครับ วันที่ 20 มิถุนายน Eat Sleep Rave Repeat Eat Sleep Rave Repeat ร้องแค่นี้ ง่ายๆจำได้ง่ายแล้วก็ที่เหลือเป็นเรื่องของ ทุกคนจะได้รื่นรมกับบทเพลงเพลงนี้นั่นเองนะครับ ปี 2023 ครับ การกลับมาอีกหนึ่งครั้งของ Fatboy Slim ในปีนี้นะครับ นั่นคือการประกาศการทำ reissue ใหม่ของอัลบั้มที่มีชื่อว่า You've Come a Long Way Baby ในปี 1999 นะครับ ถือว่า อัลบั้มชุดนี้เดินทางผ่านร้อนผ่านหนาวมาถึง 20 ปีแล้วนะครับ กลับมา reissue ใหม่ กลับมา repress ใหม่ กับปกอัลบั้ม original แบบนี้ข้างในอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ก็ยังออกมาเป็น 2 LP เหมือนเดิมนะครับ และก็แน่นอนครับในปีนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปีของการกลับมากับคอนเสิร์ตที่เป็นหนึ่งในตำนานหน้าหนึ่งของ Fatboy Slim นั่นก็คือการกลับมาของ Big Beach Boutique ที่ชายหาดเมืองไบรตันนั่นเองนะครับ นี่คือที่มาที่ไปคร่าวๆทั้งหมดทั้งมวลที่ผม Special K นำมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้รับฟังกันได้รับชมกัน มีคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็ คอมเมนต์มาที่ ด้านล่างก็แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด follow กด subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน EP ต่อไปวันนี้ผม Special K และ Dig Head ลาไปก่อนกับ Fatboy Slim ครับ